สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้ผมจะพามาชมในส่วนของชุดเครื่องปรุงหรือว่าชุด เอฟเฟกต์นะครับตัวนี้ มี หลายอย่างนะครับให้ท่านเลือกนะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันจันทร์ที่ 6 เดือน พฤษภาคม 2567 นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาชุดเอฟเฟกต์นอกนะครับเอาไว้ใช้งาน สอบถามเข้ามาได้นะครับมีพอสมควรนะครับมีให้ท่านเลือก เยอะนะครับสำหรับชุดเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าชุดเครื่องปรุงต่างๆนะครับผมก็จะ ไล่ไปนะครับทีละตัวนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเอฟเฟกต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Alesis นะครับ Microverb นะครับผมหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lexicon นะครับก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกนะครับตัวนี้ เอฟเฟกต์หวานๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นของ Lexicon นะครับเผื่อท่านไหนที่ ยังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 990 นะครับยามาฮ่าแท้นะครับตัวนี้ มีอยู่2ตัวนะครับ 990 ครับ 7,500 บาทนะครับในส่วนของ เอฟเฟกต์ยามาฮ่านะครับ PSPX 990 นะครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์นอกนะครับตัวนี้ น้ำเสียงสุดยอดเลยนะครับสำหรับมีอยู่2ตัวนะครับสำหรับตัวยามาฮ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กนะครับผม ปลั๊กโหลดนะครับตัวนี้ ตัวละ 3,900 บาทนะครับลิ้นชักไม้นะครับมีนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา ลิ้นชักไม้นะครับตัวนี้ 1,200 บาทนะครับสำหรับลิ้นชักไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ก็มีของ Alesis ก็มีนะครับเป็นตัวซีรีส์3630นะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นของ Alto นะครับ Alto ตัวนี้ก็มีนะครับผม ของ Yamaha นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกตนะครับ เกต EQ นะครับผม EQ เป็น EQ ตัวใหญ่นะครับสไลด์ของ DBX นะครับ สไลด์ยาวนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับของ DBX นะครับตัวนี้เป็นโมโนนะครับ2ตัวนะครับแยก2ฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับเป็นรุ่น3031นะครับ DBX นะครับผมตัวนี้ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ คอร์ส3ทางนะครับคอร์ส3ทางไม่ได้เป็นของ NTS นะครับ โบยูโรเทคก็มีนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ DBX นะครับตัวนี้ Megatech นะครับ Megatech เป็นตัวนี้เป็นเม็ดไฮนะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับเหลืออยู่หนึ่งตัวสำหรับ คอร์สนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาชมตู้นะครับ ตู้เสียงกลาง ตู้เสียงกลางก็จะมีของ Amazon นะครับ เป็นแบรนด์ร้านนะครับพิเนตออดิโอครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา ตู้เสียงกลาง2x2ครับปากโหลดนะครับใบละ 3,800 บาทนะครับเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นสินค้ามือหนึ่ง ปากโหลดสวยมากนะครับอันนี้ขอบเหล็กเต็มใบนะครับไม้อัดแท้นะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับมีในสต็อกนะครับแล้วก็จะเป็น AJ นะครับ AJ 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตัว10 นิ้วนะครับ212 0นะครับ MK Mark II นะครับพร้อม rack นะครับคู่ละ 16,000 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับแล้วก็จะเป็น AJ นะครับ Audio Jockey นะครับตัวนี้ใบละ 12,000 บาทนะครับตัวนี้ ใบละ 12,000 บาท พร้อม rack ครบนะครับแล้วอยู่4ใบนะครับสำหรับ ตัว12 นิ้วนะครับ ดูซีรีส์นะครับตัวนี้ AJL 212นะครับตัวนี้ พร้อมดอกนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้ sub bass นะครับนี้ปาเทค24 ใบติดกล่องแล้วนะครับรอส่งลูกค้านะครับ ตู้เบส MP นะครับ MP Power ก็มีนะครับผม ช่างทางขอนแก่นนะครับนี่เป็นแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้าน BV นะครับเทอร์โบหมดแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ร้านนะครับยังไม่เข้ามาเลยนะครับผม เหลือ BV 18 นิ้วนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาตู้ BV ครับเอาไว้ใช้งานขนาดก็57 80 80นะครับตัวนี้ สลัก ข้างก็จะเป็นในส่วนของสลัก ชื่อ PN Audio นะครับ ก็หูจับเป็นลักษณะซ้อไม้นะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับเผื่อท่านไหนที่ ยังมองหาตู้ BV นะครับดูด้านในนะครับตัวนี้เปิดตะแกรงให้ดูด้านในนะครับ สวยงามนะครับผม สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงสั้นๆนะครับของเป็นคลิปประจำวัน จันทร์นะครับจันทร์ที่ 6 เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ mix อนาล็อกนะครับผม mix อนาล็อก แอลโต้ตัวนี้สวยงามครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 7,000 บาทนะครับไลท์802นะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสินค้า มือหนึ่งนะครับมาตินนะครับตัวนี้เป็น 41600 อันนี้ 41600แรงๆนะครับตัวนี้ครับ4คูณ4ได้สบายๆนะครับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้เป็นหน้าลายนะครับ PMD 550นะครับ NPE หน้าลาย550 วัตต์ตัวนี้ 7,500 บาทนะครับตัวนี้สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับราคามือหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้สินค้า ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งมาใช้งานไม่กี่งานนะครับตัวนี้ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ